สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคางัวค่ะ งัวเลือดร้อยค่ะนี่ลูกCY พิกัดคอกเพิ่นก็อยู่ที่บ้านศรีอุดมตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลนะคะ เป็นคอกงัวของเสี่ยภู สวัสดีค่ะเสี่ยภู
สวัสดีครับ
มีมาเปิดราคาจักโตค่ะเนี่ย
งัวสอง
มีงัวสองโตเด้อค่ะเนี่ย มาตัวแรกเด้อค่ะนี่ตัวแรก อายุเท่าใดค่ะนี่ตัวแรกนี่
10 เดือนครับ
10 เดือน เป็นลูกของไผ
เป็นลูกCY 096
CY 096มีใบมีหลอด
อัน มีใบมีหลอดกำลังอันส่งอันจดทะเบียน
กำลังส่งจดทะเบียนเด้อค่ะนี่เลือดร้อย บัดยามจดทะเบียนเขาไปจดไสค่ะนี่
ทั้งฟาร์มครับ
อ๋อ
ฟาร์มดำเนินการให้
ฟาร์มอยู่ไสนี่ถือเพิ่นจด
เจ้าของฟาร์มเพิ่นอยู่บ้านโนนสุขสันต์นี่จ้ะ
อ๋อค่ะ
แกเป็นตำรวจ
เลือดร้อยสูงเท่าใดน้องผู้นี่
ผมบ่ได้วัดนะครับ
บ่ได้วัดเด้อค่ะ เลือดร้อยค่ะ เลือดร้อย เปิดราคาเท่าใดคะนี่
เปิดไป200,000ครับ
200,000 บาท ต่อรองได้
ครับผม
เบิ่งเล็บเพิ่นก่อนเด้อค่ะนี่ เล็บก็งามค่ะ หนังดีขนาดหนังหนา
รับประกันตำหนิเลย
รับประกันบ่มีตำหนิ เขานี่ก็เฮ็ดมาเรียบร้อย
ครับผม
เลือดร้อยเด้อค่ะนี่200,000 บาท บ่มีตำหนิเด้อค่ะไผสนใจ โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยภูเลยเด้อค่ะนี่ เลือดร้อยงามแฮงหนังหนา ไผอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์
แม่นครับหนาหวานขนาดเลยนะ
หนาหวาน
ครับ
หนาหวานนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่สองเลย
ตัวนี้แม่ม่านครับ
จักปีนี่อายุนี่
ตัวนี้
ท้องแรง
แม่นครับท้องแรกครับ
จักปีท้องแรง
งัวแคลโหลดก็ประมาณ2 ปีแล้วครับ
ประมาณ2 ปีผสมยังมากค่ะนี่
ผสมโตครับ
ผสมโตสูงค่ะ140ได้ตัวนี้
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ผ่าน
ครับผ่าน
ท้องได้จักเดือนค่ะ
2 เดือนครับ
2 เดือน เครื่องดำคือกันเด้อค่ะตัวนี้แม่นบ่
ก็บ่ถือว่าดำมากครับ
บ่ถือว่าดำแห้งเด้อค่ะอมดำดำแดงแดง
ครับผม ตัวนี้ก็บ่มีตำหนิคือกัน
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ สูงใหญ่ค่ะตัวนี้ ห้องเท่าใดค่ะนายฮ้อยภูนี่
49,000
49,000โอ
รับประกั้นท้อง
รับประกันท้อง ผสมโต
ครับผม
พอสื่อขนาดเด้อค่ะนี่ สูงใหญ่แห้ง 49,000
ครับ
แข้งขาดี
แข้งขาใหญ่แห้ง
บ่มีตำหนิ
ครับผม
สูงโปร่งค่ะ ผู้ใด
ครับ
มักงัวสูงโปร่งๆงามๆเลยค่ะ แม่นเลย ฝากเบอร์โทรไว้นำแน่ค่ะ
092
092
984
984
2886
2886 นายฮ้อยภูเด้อค่ะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนายฮ้อยภูหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ